ว้าแรงอ่ะ เจมาหามามีเลยนะเจทุกคนค่ะ หายหนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคนก็คือว่าวันนี้เราก็จะมาแกะพัสดุกันอีกแล้วคือมันคือแบบมันเพิ่งมาส่งเพราะว่าเรารอมานานมากก็คือว่าวันนี้ก็มี2พัสดุนะคะผมจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างก็คือรู้แล้วแหละมันมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นการ์ดน้องเจคที่เราไป F มานะคะแล้วก็เป็น อัลบั้มญี่ปุ่น โอเคเรามาเริ่มแกะกันดีกว่าเลยนะคะผม กับคัตเตอร์คู่ใจ ได้แล้ว ดึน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  นี่ มีสติกเกอร์แถมมาด้วยนะคะน่ารักนี่นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เขาแถมมา ก็จะเป็นการ์ด นี่นะคะ เป็นการ์ดบั้ม Carnival ใช่ เวอร์ชั่น up ใช่แล้วค่ะ มาแกะกัน คือได้น้องมาในราคาที่ถูกมากๆก็เลยแบบ ต้องเอานะคะ นี่นะคะ น้องเจ คของมีอ๋อก็ลืมเกริ่นว่าแบบเราก็เป็นติ่งวง ENHYPEN เหมือนกันคือโดนตกแบบหนักมากแบบโอ้ my god เราเป็นเมนน้องเจคนะคะแล้วก็ เป็นเมนน้องนิกิด้วยแต่ว่า จริงๆก็ชอบทุกคนแหละชอบมากแต่จะให้เก็บทั้ง7คนก็ไม่ไหว <laughs> นี่นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอัลบั้มญี่ปุ่นของ ENHYPEN นะคะก็เราสั่งมาเป็นแบบเวอร์ซีนะคะเป็นเวอร์ซีใช่ มาแกะกันเลยดีกว่า น่ารักอะความแบบใส่กระดาษมาด้วย อู้ ว้าว ก็นี่นะคะที่เราได้มาคือของแถมน่ารักมากเราจะมาแบบมาดูของแถมกันก่อนอันนี้มันเหมือนแบบน้องตอนูอ่ะน่ารักตอนู รู้เลยว่าเราโพไหน <laughs> เอ้ยจะค่อยๆแกะน้อง โอ้ my god โอ้ รุนแรงอ่ะ เศร้าหนึ่ง เหมือนเป็นแบบ กระดาษเล็กๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่แบบมันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนเห็นไหม ชุ่มใจแค่นี้ก็แบบชุ่มชื้นละ <laughs> คืออะไรแล้วก็อันนี้เป็นเหมือนเป็นยันหรือเปล่าเฮ้ยดีนะเราจะได้เรียกน้อง <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็ เป็นยานอันนี้เป็นพี่เจ พี่ฮีซึง แล้วก็เป็น น้องนิกกี้ แล้วก็เป็นน้องเจค น้องเจคของมัมหมี่ ไม่ค่อยชัดเลย แล้วก็เป็น ซองฮุน เป็นคุณ leader จองวอนนะคะ leader ยาของเรานั่นเองกลายเป็นตอนูโอ้ย โอเคค่ะ เรามาแกะอัลบั้มกันดีกว่านะคะ ก็คือแบบ เขาเขียนว่าขอบคุณที่มาซื้อกับเรานะครับ ขอให้เปิดได้เมนนะคะ ได้แล้วฝากรีวิวด้วย นี่เรามาแกะกันเลยดีกว่านะคะ ตื่นเต้น ก็คือห่อ bubble wrap มาหนามากนะคะ เราสั่งเป็น C Ver ไปนะคะเวอร์ C C Ver เหมือนกัน มาแกะกัน ให้กล้องเห็นด้วย อ๋อเขาห่อให้สองชั้นเลย เลิศนะคะ นี่นะคะ เจอน้องแล้ว ตื่นเต้นนะ นี่นะคะ หน้าตาของน้องบัมญี่ปุ่น นี่ ก็แบบจะแบบเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้ยตื่นเต้นนะทุกคนเราจะได้เจ๊กไหม นี่ค่ะยาที่เขาให้มา ต้องทำยังไงอะ เจ๊กมาหามามีเดินอาเจ๊ก <laughs> ตื่นเต้นค่ะทุกคนในที่สุดเราก็เปิดได้แล้วนะคะ เราจะแบบแกะแบบให้ซีลมันยังอยู่ดี นะคะ เราจะทำได้ไหมทุกคนมาให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ทุกคนคะ <laughs> มันแกะออกไม่ได้จริงๆ เราต้องทำแบบนี้ โอ้ย เศร้าอ่ะ ขออภัยนะคะสำหรับการที่เรารุนแรงเกินไป นี่ก็ได้น้องออกมาแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็เป็นแบบอย่างนี้ห่อมา ก็เป็นแบบนี้เลย ตื่นเต้นอ่ะทุกคน เจ๊กมาหามามีนะ ตื่นเต้นค่ะทุกคนเราจะมาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า ก็คือแบบ นานไหมทุกคน ยังไม่เจอ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบแผ่นซีดี เป็นแผ่นซีดีนะคะ เอามันกลับหัวนี่ <laughs> นี่นะคะ คือการ์ดอยู่ในนี้ค่ะทุกคน เราตื่นเต้นนะ โอ้ย เอาออกไงอะ ดึงออกอย่างนี้นะคะทุกคน <laughs> เจ๊ก เจ๊กชิมใจยุนอะไรอะ ชิมใจยุนจงมาชิมใจยุนจงมาเจ๊กจงมามาเถอะนะได้โปรดทุกคนตื่นเต้น ทุกคนเราจะไม่ดู ทุกคนเขาได้ใครอ่ะ ตื่นเต้นนะไม่กล้าเปิดอ่ะเจ๊กจะมาหาไหมอ่ะ3 2 1เขาได้ใคร ทุกคนเราได้พี่เจเฮ้ยชอบรูปเซตนี้มากเลยนะเซตแบบอย่างเงี้ย อุ้ยมันจะมีสองแบบมีสองแบบคือเป็นแบบขาวๆกับเป็นแบบอย่างเงี้ยชอบอันนี้มากอุ้ยได้พี่เจ คือเราได้เมนเพื่อนหมดเลยอะแบบครั้งที่เราที่แกะ Monsta X ไว้ใช่ไหมก็คือเพื่อนเราเมนฮยองวอนเราก็แกะได้ฮยองวอนแล้วคราวนี้เพื่อนเราแบบ เมนเจ เราก็ได้เจ อะไรเนี่ยทำไม ไม่เป็นไรนะโอ้ยแต่แบบดีมากเลยอ่ะ การ์ดดีกว่าบัมเก่านะ นี่นะคะ อุ้ยตื่นเต้นยังไม่จบนะ <laughs> ยังไม่จบกับการที่ยังตื่นเต้นอยู่โอเคเรามาดูข้างในนี้กันบ้างนะคะมีอะไรนี่นะคะเป็นข้างหน้าปก ก็จะเป็นแบบชื่อเพลง หน้าแรกก็จะ อ๋ออันนี้เป็นโค้ดใช่ไหม
อยู่ในเกลลี่แล้ว
โค้ดอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะเราไม่รู้เลยอ่ะ ช่างมัน <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นแบบเนื้อเพลงเหมือนปกติเลยอันนี้ก็เป็นรูปนะคะ นี่ อะไรประมาณนี้ก็ทั้งหมดก็มีแค่นี้นะคะสำหรับบัมญี่ปุ่นก็คือแบบมีให้แค่นี้จริงๆ <laughs> ก็คือเรานะคะแกะบัมญี่ปุ่นเราได้พี่เจนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่เข้ามารับชมอะไรแบบนี้ <laughs> ต้องรอติดตามคลิปต่อไปนะคะเพราะว่าเรา ได้สั่งของ Monsta X ไปอีกหนึ่งบั้มนะคะจะมาดูกันว่าเราจะได้ IM ไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วค่ะบ๊ายบาย